ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ นะ มาพบกับจุ๋มอีกคลิปนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ สิบเจ็ด จุดสามห้านะคะ มาพบกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นมีดทำครัวนะคะลูกค้า มีดทำครัวนะคะ ด้ามไม้พยุงทั้งหมดนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก เหล็กจะเป็นเหล็ก เหล็กแหนบ นะคะ เหล็กแหนบนะคะ เป็นงานตีร้อนนะคะลูกค้า สนใจติดต่อสอบถามได้เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะ เก้าสองสาม สามหกสองสามนะคะ บันทึกเบอร์ลายลายเด้งขึ้นเลยนะคะ เดินจนจะมาก่อนมา ปังตอนะคะ เล่มหนึ่ง เล่มนี้จะเป็นปังตอนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเป็นลายนี่ก็คือเป็นลายเหล็กนะคะลูกค้า หลุมเหล็กนะคะ เหล็กนะคะ ไม่เป็นสนิมนะ เหล็กนะคะ ตัวนี้ เหล็กเลยนะคะ ด้านเป็นด้ามไม้พยุงนะลูกค้า ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะ เอ๊ะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ หก หกจุดห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง เล่มที่สอง ปังตอเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ ต่างกันกับด้ามแล้วก็ทรงนิดนึงนะคะ ด้าม ด้ามไม้พยุงเหมือนกัน แต่ตัวนี้ด้ามจะสวยกว่า เพราะว่าลายตา ตา ตาเป็นลาย ไม้จะเป็นลายตา ตา ตาไม้นะคะ เนี่ย สามตาหนึ่ง สอง สาม เนี่ย นะ สวยนะคะ อืม นะเล่มนี้ เป็นเหล็กแหนบนะลูกค้า นะคะ ดูแลรักษากับเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วก็น้ำมันพืชใกล้ๆนี่แหละทาเลยนะคะ ไม่ต้องไปให้น้ำมันไหนไกลก็ได้นะคะ น้ำมันพืช น้ำมัน น้ำมันทั่วไปที่เราใช้เนี่ยค่ะ น้ำมัน ถ้าอยากให้ไฮขึ้นมาแน่ก็พวกเบบี้ออยล์หรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุด ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า เล่มนี้นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มนี้ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง ไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะ เล่มนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นมีด มีดทำครัว คล้ายๆมีดเชฟนะอ๋อ บอกกัน นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ งาน handmade นะคะลูกค้า เป็นงาน handmade นะคะปึ๊บ เซตนี้ไม่มีฝักกันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะ ไม่มีฝักเฉพาะมีดอย่างเดียวนะลูกค้า แปดร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่ใส่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้ามไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ฟูลแท้ง นะคะ ความ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างกว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ สาม มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ งาน handmade นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ มาเล่มที่ห้านะ เหมือนกัน ด้ามไม้พยุงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดสอง นะคะ สันหนาความกว้างจะอยู่ที่ สอง นิ้ว สันหนาจะอยู่ที่ สาม มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้ ไม่มีฝักนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ ติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์นี้ข้างบนเลยนะคะ ส่วนเล่มนี้ก็ยังโสดนะคะ ใครอยากได้นะติดต่อสอบถามได้เลย นะคะ ตัวนี้สันจะอยู่ที่ สี่มิลนะคะ ด้าม สันสี่มิลกว้าง กว้าง สองจุดสาม ยาวจะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ เล่มนี้ สี่มิลนะ สัน ด้าม ด้ามจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวเล่มนี้ไม่มีฝักนะ เล่มที่ หกนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะ เฉพาะมีดอย่างเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง นะ ไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ ใครเข้ามาเหลืออยู่บ่ หึ นายจุงจะไปไลน์ช่องอื่นนะ นะ ติดต่อสอบถามอยู่ได้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ เก้าสองสาม นะคะ สามหกสองสาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้นะคะ เด้ง ขึ้นเลยนะคะ นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JUMMi นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย